มีแอร์แล้วก็มีทีวี ถ่ายเผื่อเพื่อนๆ ดูทางสิ อันนี้ก็ห้องน้ำแบบญี่ปุ่นนะคะ มีที่ฉีด ไป ดูว่าออกทางนี้จะเป็นยังไง น้องแมว เราออกจากสถานีเดินตรงมานะคะ แล้วก็เลี้ยวขวา คนขับบอกว่าให้เราเดินลงคิวไป แล้วเขาจะรออยู่ที่แมคโดนัลล์ นี่มีห้องน้ำสาธารณะนะ เผื่อถ้าใครแบบไม่อยากเข้าในรถไฟอะไรเงี้ย ลงมาแล้ว เจอแมคโดนัลล์ Clove Coffee ขึ้นรถมาแล้วนะคะ อันนี้ก็คือทางเข้านะคะ เขาจะปล่อยให้เราลงข้างหน้าแล้วก็เดินเข้ามา นี่คือ ห้องพักที่ลี่เจียงของเรานะคะ ไฟ นี่ห้องน้ำ ก็คือกว้างมาก มีรองเท้าแตะให้นะ กันลื่น ฝักบัวก็คือ ใหญ่อยู่ มี ครีมนวดนะ ยาสระผมอะไรให้พร้อม ห้องนู้นน่าจะเป็นห้องทำธุระ เตียง ใหญ่นะคะ แล้วก็มี ที่นั่งเล่น แบบดื่มน้ำชาอะไรเงี้ย แล้วอันนี้ก็เป็นเหมือนตู้เสื้อผ้า เหมือนที่แขวนอะไรเงี้ย แล้วก็ ไดร์เป่าผม กาน้ำร้อน อันนี้เปิดไฟตรงไหนเอ่ย อ๋อ โอเค อันนี้ก็ห้องน้ำแบบญี่ปุ่นนะคะ มีที่ฉีด มันถูกกั้น โอเค ตรงนี้ก็เป็นโซนล้างหน้า สะอาดอยู่นะคะ แม่บ้านเขาก็ทำความสะอาดอยู่ อันนี้หนักมาก อันนี้ น่าจะเป็นเหมือนยางของใหม่ มี2คู่ อันนี้หวี แล้วก็แปรงสีฟัน ยาสีฟัน รองเท้าแตะไม่ได้ให้นะคะ อันนี้เขาบอกว่า free use แต่ถ้า take away อ่ะ คิด 30 หยวน per pair เนาะ ก็ถ้าเผื่อใครจะเอากลับนะคะ ก็ 30 หยวน มี ที่ล้างมือ เหมือนไอ้ล้างบอก ถ้าเผื่อใครจะล้างขวดนมชามหรืออะไรเงี้ย ก็ประมาณนี้เนาะ ห้องกว้างอยู่ มีเครื่องกรองอากาศเก้าอี้ ไม่มีตู้เย็นนะ อันนี้สมมติว่าปิดประตู ก็จะเป็นกลอนแบบ บ้านๆ เราก็จะตื่นเช้ามาก็จะเป็นวิวแบบ ข้างหน้าอะไรเงี้ย แล้ว <laughs> มีน้องแมวตัวหนึ่ง แต่ว่าก็ปิด ถ้าอยากได้ private ก็คือปิด ตรงนี้ก็มีมานั่งให้เล่นนะคะ ตอนเช้า แล้วก็โซนนั่งเล่นอ่านหนังสือ อ่านออกหรือเปล่าอีกเรื่องนึงเนาะ นี่ตอนนี้ฝนก็โปรยๆนะ เดี๋ยวดูข้างบนกัน จากที่ดูรีวิวนะ มันเป็น ทะเล หลังคา นี่เป็นวิวอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นโรงแรมอื่น แฉะนะคะ บอกตรงนี้ นี่ เป็นวิวแบบนี้เลย ออกนี้นะคะ เวลาจากไอ้นี่ก็ exit กด1ทีแล้วก็เปิด ประตู หนักมาก เขาบอกว่าทางนี้จะ เดินไปถึงข้างนอกใกล้กว่านะ 2 นาที เปิดแล้วต้องปิดนะ มันจะออโต้ปิด นี่คือหน้าประตูที่พัก อีกด้านหนึ่ง ไป ดูว่าออกทางนี้จะเป็นยังไง ที่ก็คือ เนี่ยแชมเปี้ยนโฮม แต่เมื่อกี้เนี้ยเราเดินมาทางที่แบบ เขาขายของอ่ะ โอ้ อันนี้เผื่อใครนะคะ จะจอง ถ่ายเผื่อเพื่อนๆ <laughs> ดูทางสิ อุ๊ยแต่ทางนี้มันเป็นทางเข็นง่ายกว่า แต่ ต้องรอวัดแบบ มันฝนตกมันลื่นนิดนึงอะ เมื่อกี้นี้ตอนมาเราไม่ได้ถ่ายให้นะคะ เพราะว่าของเยอะแล้วพื้นเดินลำบาก แล้วก็ ลื่นด้วยอันตรายก็เลยไม่ถ่ายให้นะคะ อันนี้ อีกทางเข้าหนึ่ง ตรงนี้เขาก่อสร้าง อู้อันนี้สวย อันนี้กำลัง ตกแต่งอยู่ เอ๊ะทางออกอยู่ไหนวะ เอ๊ะเดี๋ยวขากลับเดี๋ยวลองกลับทางนู้นให้แล้วกันเนาะ ตรงนี้แอบน่ากลัวนิดนึงสำหรับเรานะ อ๋อถึงแล้ว ฮะ บ้าบอ บ้าบอมา ดูดูดู ดูดูดู
嘿，小王子，你那地方旅游选择那儿帅哥那个是穿个什么时候的？我帮你走丢了个包哎，兄弟。
哎呀，
你尝一下。
哎呀，这个是都一样吗？
不一样，
不一样啊，是啊。
它那个，嗯，这个是紫薯味儿的，然后这是抹茶，
哦
这两个是原味儿的。
啊，谢谢。
荞麦过敏吗？
啊，
不过敏吧？这是原味的，原味的挺好吃的。
不过敏，幸好幸好，好，谢谢。
嗯，没事。
อันนี้ก็คือทาง หน้าโรงแรมนะเขาให้อันนี้มาแล้วก็จริงๆเขาให้ ดื่มน้ำชาด้วยกันนะ ทางมันจะเป็นทาง slope ขึ้นไปนะ ไม่ใช่ <laughs> ถ้ามาทางเนี้ยตอนเรามาครั้งแรกเรามาทางเนี้ยวุ่นวายมากดูทางดิทุกคน เดี๋ยวจะพาเดินไปดูว่าออกไปข้างหน้าตรงที่เขาขายของยังไง แล้วตอนมาก็หลงไป บ้านนั้นบ้านนี้ทีโรงแรมนั้นโรงแรมนี้ทีไม่เจอสักที นี่เดี๋ยว จะพาไปร้านกาแฟร้านหนึ่ง เดี๋ยวดูก่อน ว่า นี่ เนี่ยตรงเนี้ยถ้าใครมีจองอะไรเงี้ยดูชื่อเอาไว้นะคะว่าทางมันเป็นยังไง ออกมานะคะด้านขวาเป็นอันนี้ ด้านซ้ายเป็นอันนั้น มีร้านขายของอยู่ ลองดูป้ายก่อน อันนี้ก็คือจนซิงนะคะ หน้าปากซอยที่พักก็มีให้เช่าชุดอะไรอย่างเงี้ย เหมือนฝนเริ่มเยอะแล้วนะ โอ๊ย ไป เดี๋ยวพาออกไปข้างนอกกัน นี่ก็มีผลไม้ เผื่อใครอยากซื้อเนาะ อ่ะ เดินออกมาก็ถึงซอยเลย เที่ยวได้เลยเนาะ ประมาณนี้ทุกคน แต่ทางมันห่างจากถนนเยอะมากเลยนะ ประมาณ10นาที ที่ต้องเข็นอย่างเงี้ย ถ้ามาตอนฝนตก ตรงนี้ก็จะมีผลไม้ขายเยอะอยู่ นี่เราจะเดินไปทาง กังหันนะ แล้วก็มีร้านกาแฟ ตรงเนี้ยซ้ายมือไม่ไกลมาก ตอนมาก็ทางแบบนี้เลยค่ะ ตกใจเหมือนกันครั้งแรก นี่นะคะ ทางกลับที่พัก เดี๋ยวทุกคนดูแล้วกันว่า ที่พักตอนกลางคืนเป็นยังไงเนาะ โอ้ย ขาไม่ไหวแล้วทุกคน ตอนนี้ขาล้ามาก นี่คือทางเดินกลับที่พักนะ ไอ้ยะ มันก็มืดนะ แต่ว่า เหมือนเป็นเขตที่พักอะ คนมันจะไม่ค่อยจุนจ้าน ทุกคนดูทางนะ เมื่อตอนขามา มันลื่นฝนแล้วเราต้องเข็นกระเป๋าลากอะ แล้วแฉะมาก ฝนก็ตกอยู่ ฝนตกตั้งแต่เช้านะ ตั้งแต่7โมงเช้า อันนี้ถ้าใครจะพักจิ๋วอะไรเนี่ยนะ ฝนตกตั้งแต่7โมงเช้า จนถึง 1ทุ่ม ซ้ายมือที่พักเรา ประตูเปิดอยู่ ถึงแล้ว มีห้องให้นั่งเล่น ของเราห้องนี้ จบไปแล้วนะคะสำหรับการพาทัวร์โรงแรมที่ลี่เจียงนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์นะคะ เผื่อครั้งหน้าเราจะมาอีก แต่ครั้งหน้าอาจจะเป็นโรงแรมอื่นแล้วแหละ เพราะว่า เหมือนเห็นจากที่เดินเที่ยวในโอทาวเหมือนเห็นหลายที่นะที่ใกล้กว่านี้เยอะ โอเค check out ดีกว่า อันนี้เวลาจะออกห้องนะ ที่นี่เขาจะให้เป็นกุญแจเนี่ย เป็นประตูโบราณ